Secant method Secant method Secant method เนี่ย อ่า สูตรของ Secant method นะครับ คือ xi บวกหนึ่งเท่ากับ xi ลบ f xi คูณกับ x xi ลบหนึ่งลบ xi หารด้วย f xi ลบหนึ่งลบกับ f xi โอเคป่ะครับ ซึ่งมันก็เหมือนกับวิธี false position เลย ถูกป่ะ เหมือนกันนี่ ใช่ไหมนี่คือ เอ็กซ์ อาร์ ไง เอ็กซ์ อาร์ นี่คือ เอ็กซ์ ยู f x u x l ลบ x u f x l ลบ f x u เห็นป่ะ มันคือสูตรเดียวกันเลยฮะ แต่ว่าเหมือนกับ apply ให้มันดีขึ้นก็คือเอ่อมันก็คือ คืออย่าง อย่างพวกนี้ก็คือ ประมาณว่าฟังก์ชันเนี่ย เอ่อ มันอยู่อย่างนี้นะ ถ้าเกิด ถ้าเกิดว่าเป็น false position ก็ใช้หลักสามเหลี่ยมคล้าย แต่ถ้าเกิด ถ้าเกิดเป็นพวกแบบ เอ่อ secant method หรืออย่าง Newton Raphson เนี่ย ใช้วิธี เอ่อ ลาก ลากเส้นสัมผัส แล้วก็คิดความชันนะ คิดความชันใน f x สมมติตรงนี้เป็น xi ตรงนี้เป็น f xi อะไรเงี้ย ตรงนี้เป็น xi ลบหนึ่งอย่างเงี้ย อ่ะ ตรงนี้ f xi ลบหนึ่งอย่างเงี้ย โอเคป่ะ แล้วก็ค่อยๆหุบขึ้นมา ค่อยๆไล่มันเข้าหาคำตอบเรื่อยๆ อะไรประมาณนี้ ซึ่งหลักการก็คล้ายๆกัน ดังนั้น คิดว่าไม่น่ามีปัญหา Secant Method ก็ทำให้ดูสักเล็กน้อย เออ แต่ แต่ทีนี้ Secant Method จะมี จะมี เอ่อ ตัวที่เพิ่มเข้ามาก็คือเห็นไหมตัวที่เราไม่คุ้นก็คือ x ลบหนึ่งเนี่ย มันก็อารมณ์เหมือนประมาณ x เอ็กซ์ แอล นะ เป็นขอบล่างขอบบน อะไรประมาณนี้ อ่า ดังนั้นเวลาทำ Secant Method เนี่ย xi ก็คือตัวที่เราเริ่มนะ แต่ว่าเรา เราใช้เหมือนกันการที่เราจะใช้หาตัวต่อไปเราต้องมีตัวปัจจุบัน แต่ทีนี้ Secant Method เนี่ย มันละเอียดขึ้นคือเราไม่ได้ใช้แค่ตัวปัจจุบันตัวเดียว เราใช้ตัวปัจจุบันแล้วก็ตัวอดีตก่อนปัจจุบันอีก งง อ่า ก็คือการจะ อ่าเหมือนกับจะไล่ step เนี่ย x ศูนย์ x หนึ่งนะถ้าเกิดเป็นวิธีปกติเนี่ยเราเราจะหา x หนึ่งได้อะ ต้องใช้ ก็คือต้องใช้ x ศูนย์แต่วิธี secant เนี่ยจะหา x หนึ่งได้ต้องมีต้องรู้ f ลบหนึ่งด้วยแล้วต้องลบหนึ่งด้วยเพื่อมาหาถึงได้หนึ่งตัว อ่าดังนั้นแล้วก็ x หา x สองก็ต้องใช้ x หนึ่งหาแล้วก็ x ศูนย์หาอะไรอย่างงี้โอเคป่ะใช้สองตัวนี้ อ่าก็ เริ่มต้น เริ่มต้นเนี่ยโจทย์ข้อเดิมนะโจทย์ข้อเดิมก็คือ เขียนหลายรอบมา f(x) เท่ากับ หก x กำลังสองลบ สิบ เจ็ดจุดเจ็ด x เอ้ย สิบเอ็ดจุดเจ็ด x บวก สิบเจ็ดจุดเจ็ด x เอ้ยอันนี้กำลังสองลบ ห้าใช่ไหมวะ ลบห้า โอเคป่ะ ในนี้โจทย์เขาบอกว่า x ลบ x ลบหนึ่งเนี่ยเท่ากับ สาม x ศูนย์เท่ากับสี่ โอเคป่ะคือจะใช้ secant method เนี่ยมันอย่างน้อยต้องต้องรู้ตัวเริ่มก่อนสองตัว โอเคป่ะเหมือนเหมือน false position ที่เราต้องรู้ xu กับ xl โอเคนะ อ่ะพูดเหนื่อย ทีนี้ มาเริ่ม ทำสามครั้งเหมือนกัน iteration อ่า in ครั้งที่หนึ่ง ขี้เกียจเขียน โอเคครั้งที่หนึ่งก็แทนเลย x หนึ่งก็เท่ากับ x ศูนย์ลบ f x ศูนย์ อ่ะ f x ศูนย์คูณกับ x ลบหนึ่งลบด้วย x ศูนย์หารด้วย f x ที่ลบหนึ่งเอ่อ f x ศูนย์อย่างงี้ เอลบหนึ่งศูนย์นี่คือครั้ง f ครั้งที่ลบหนึ่งกับครั้งที่ศูนย์นะโอเคป่ะ อ่าซึ่งก็แทนค่ามาว่า x ศูนย์เนี่ยบอกสามลบ f สี่ สามลบสี่หารด้วย f สามลบ f สี่โอเคป่ะ อ่ะโอเคก็จะได้ คำตอบเอ่อก็จะได้ x ครั้งที่หนึ่งคือ สามจุดสามสองหก โอเคนะ อ่าได้ x ครั้งที่หนึ่งคือสามสองหกแล้วก็ อ่า ไอ้ approximate error ก็คือ เอา สามจุดสามสองหก ลบสี่หารด้วยเพราะว่าครั้งที่หนึ่งก็ก่อนหน้าครั้งที่หนึ่งก็ต้องเป็นสี่ถูกป่ะอะไรประมาณนี้แต่ที่จริงครั้งแรกมันก็ คิดไว้หน่อยแล้วกัน คือมันก็คิดได้ แต่ส่วนใหญ่ก็จะอาจจะร้อยเปอร์เซ็นต์อะไรอย่างเงี้ย โอเคป่ะ ก็ก็คิดออกมา โอเคนะ อ่า ครั้งที่หนึ่งเสร็จปุ๊บ มาดูครั้งที่ iteration ครั้งที่สอง อ่า ครั้งที่สองปุ๊บ ก็คืออะไร x สองก็เท่าก็เท่ากับ x หนึ่งลบ f ที่ x ที่หนึ่งคูณกับ x ศูนย์ลบ x หนึ่งใช่ป่ะ ก็มันก็จะไล่ไปเรื่อยๆ f x ศูนย์ลบ f x หนึ่งโอเคป่ะ แทนค่า x หนึ่งเมื่อกี้ที่เราหามาได้คือ สามจุดสามสองหก สามจุดสามสองหก ลบ f อ่า เขียนตรงนี้แล้วกัน สามจุดสามสองหก ลบ f อ่า สามจุดสามสองหก คูณกับ อ่า สี่ลบสามจุดสามสองหก อ่ะ หารด้วย f สี่ลบกับ f สามจุดสามสองหก เท่ากับ สามจุดสี่แปดหนึ่ง โอเคป่ะ โอเคนะ อ่า ก็เสร็จ เอา เอาตัวนี้ไปหาต่อรอบที่สาม อ่า x สามเท่ากับ x สองลบ f x สอง x หนึ่งลบ x สองใช่ป่ะ มันก็ไม่มีอะไร ทำไปเรื่อยๆ อ่า โอเคป่ะ ก็แทนค่าเหมือนเดิม x สองก็คือตัวนี้ อ่า เห็นป่ะ โอเคนะ โอ้ย x สองก็คือตัวนี้ <laughs> เริ่มเหนื่อย โอเค ก็จะได้ x สามมาก็เท่ากับ เท่ากับ สามจุดห้าแปดหก โอเคป่ะ ได้ สามจุดห้าแปดหก ก็จบสามรอบ ถ้าเกิดหาเปอร์เซ็นต์ก็คิดเปอร์เซ็นต์ไปเรื่อยๆ อันนี้ก็คือวิธี Secant Method โอเคป่ะ อ่า